สวัสดีค่ะ พบกับ Math by KruTang นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการแยกตัวประกอบโดยใช้วิธีการหาร จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ การแยกตัวประกอบนะคะ คือการเขียนแสดงจำนวนนับในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะ เรามาดูวิธีการแยกตัวประกอบโดยใช้วิธีการหารกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง จงแยกตัวประกอบของ ยี่สิบ ตั้ง ยี่สิบ ไว้นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายหารสั้นได้เลย จากนั้นค่ะมาดูซิว่าจำนวนเฉพาะใดที่หาร ยี่สิบ ได้ลงตัว ยกตัวอย่างเช่น สอง สองคูณสิบ ก็ได้ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ แต่ว่า สิบ ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะเราก็หารต่อไปค่ะ ใช้ สอง หาร สอง หาร สิบ ได้ สอง ห้า เป็น สิบ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่าแยกตัวประกอบของ ยี่สิบ ได้เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ ห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ จงแยกตัวประกอบของ หกสิบสาม ตั้ง หกสิบสาม ไว้นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายหารสั้นได้เลย จากนั้นมาดูซิว่าจำนวนเฉพาะใดที่หาร หกสิบสาม ได้ลงตัว ยกตัวอย่างเช่น เจ็ด เจ็ด คูณกับอะไรได้ หกสิบสาม คะ เจ็ด คูณ เก้า เก้า ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ หารต่อไปค่ะ หารด้วย สาม สาม คูณ สาม ก็ได้ เก้า ถูกต้องค่ะ เราก็จะได้ว่าแยกตัวประกอบของ หกสิบสาม ได้เท่ากับ เจ็ด คูณ สาม คูณ สาม ข้อที่สามค่ะ จงแยกตัวประกอบของ หนึ่งร้อยสอง นักเรียนก็ตั้ง หนึ่งร้อยสอง ไว้นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายหารสั้นเข้าไป ทีนี้มาพิจารณาซิว่าจำนวนเฉพาะใดที่หาร หนึ่งร้อยสอง ได้ลงตัว ยกตัวอย่างเช่น สอง สอง คูณ ห้า เป็น สิบ สอง คูณ หนึ่ง เป็น สอง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า สอง หาร หนึ่งร้อยสอง ก็ได้เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด จากนั้น ห้าสิบเอ็ด ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ นักเรียนก็หารต่อไปค่ะ ใช้แม่อะไรดี ใช้ สาม สาม คูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด คะ สาม คูณ สิบเจ็ด ซึ่ง สิบเจ็ด ก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าแยกตัวประกอบของ หนึ่งร้อยสอง ได้เท่ากับ สอง คูณ สาม คูณ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ จงแยกตัวประกอบของ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ตั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ไว้นะคะ ใส่เครื่องหมายหารสั้นเข้าไป พิจารณาต่อค่ะ จำนวนเฉพาะใดที่มาหาร หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ลงตัว ยกตัวอย่างเช่น เจ็ด เจ็ด คูณ อะไรได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คะ อ่า ยี่สิบเอ็ด ถูกต้องค่ะ ยี่สิบเอ็ด ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ก็หารต่อไปค่ะ โดยใช้ เจ็ด เจ็ด คูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด คะ สาม ซึ่ง สาม ก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้วค่ะ เราก็จะได้ว่าแยกตัวประกอบของ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ได้เท่ากับ เจ็ด คูณ เจ็ด คูณ สาม ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ จงแยกตัวประกอบของ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ข้อนี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนฝึกทำด้วยตนเองค่ะ เริ่มจับเวลา หมดเวลาแล้วค่ะ เราจะมาเฉลยไปพร้อมกันเลย แยกตัวประกอบของ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะคะ นักเรียนก็ตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ไว้ แล้วก็ใส่เครื่องหมายหารสั้นเข้าไป จากนั้นพิจารณาจำนวนเฉพาะใดที่หาร หนึ่งร้อยห้าสิบหก ได้ลงตัว ยกตัวอย่างเช่น สาม สาม คูณกับอะไรแล้วได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก คะ อ่า สาม คูณ ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ หารต่อไปค่ะ ใช้ ยกตัวอย่างเช่น สอง ใช้ สอง หารนะคะ สอง คูณกับอะไรแล้วได้ ห้าสิบสอง คะ ยี่สิบหก ซึ่ง ยี่สิบหก ก็ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ก็หารต่อไปอีกค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ใช้ สอง หาร สอง หาร ยี่สิบหก ได้เท่ากับ สิบสาม ซึ่ง สิบสาม ก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าแยกตัวประกอบของ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ได้เท่ากับ สาม คูณ สอง คูณ สอง คูณ สิบสาม นั่นเองค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแยกตัวประกอบโดยใช้การหารหรือการตั้งหารสั้นนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะ คุณครูจะมีวิธีการสอนอะไรมาฝากนักเรียนอีกนั้น นักเรียนสามารถเจอกันได้ที่ Math by KruTang ที่ช่อง KruTang can do ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ